รายการเดินหน้านำสิ่งที่ดีๆมาออกสู่สังคม วันนี้ได้เดินทางมาที่ครอบครัวสทิงพระ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยและผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยทุกคนทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกันให้วิกฤตผ่านพ้นไปให้ได้ในทางที่ดี สิ่งที่ทำคือสิ่งที่มาจากหัวใจล้วนๆ หัวใจที่อยากปกป้องดูแล หัวใจที่อยากรักษาชีวิต หัวใจที่อยากคุ้มครองป้องกันให้กับสมาชิกในครอบครัวสทิงพระทุกคน แม้นจะเหนื่อย จะยาก จะเจออุปสรรคปัญหามากมาย แต่พวกเราไม่เคยย่อท้อ พวกเราพร้อมเสียสละทุ่มเท และเดินหน้าทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อดูแลพวกเธอ ครอบครัวสทิงพระนำมาบอกออกจากใจ นายวิทยศักดิ์จำเริญนุสิทธิ์ หัวหน้าครอบครัวสทิงพระ